ให้พี่น้องคิดในใจ 10 อันดับประเทศที่มีการเกิดในแต่ละวันมากที่สุด ลองเดา 3 อันดับแรก แล้วคอมเมนต์มาด้านล่างนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนเดาได้ แต่วันนี้ผมจะมาบอกอีกมุมหนึ่ง เชื่อไหมครับ มีหลายประเทศที่การเกิดของเด็กทารก น้อยกว่า 20 คนต่อวัน เช่น กรีนแลนด์ มาลดีฟ เกาะกวม มอลตา ไอซ์แลนด์ แม้กระทั่งบรูไน มีประเทศที่มีการเกิดตั้งแต่ 20 จนถึง 50 คนต่อวัน เช่น ภูฏาน เอสโตเนีย ลัตเวีย บาเรน ฟิจิ และโคโซโวเป็นต้น เรามาดูกลุ่มถัดไปตั้งแต่ 50 ถึง 100 คน เช่น กาตาร์ แคเมรูน จาไมกา และโครเอเชียเป็นต้น ถึงตรงนี้หลาย ๆ ประเทศคุณคงผิดความคาดหมาย เรามาดูประเทศที่มีการเกิดถึง 500 คนกันบ้าง บางประเทศท่านอาจจะไม่คุ้นเคย แต่ถ้าผมพูดบางประเทศที่ท่านรู้จักท่านอาจจะสับสนว่าเขาน่าจะมีการเกิดมากกว่า 500 คนต่อวัน เช่นฮ่องกง สิงคโปร์ ฟินแลนด์ เลโซโท โอมาน สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน เนเธอร์แลนด์ และลาวเป็นต้น กลุ่มต่อไปคือ 500 ถึง 1,000 birth ต่อวัน ระหว่างผมพูดช่วยคำนวณไปด้วยนะครับว่าถ้า 365 วันจะมีคนเกิดในประเทศเหล่านี้ปีละเท่าไหร่ โรมาเนีย ชิลี จอร์แดน เกาหลีใต้ แคนโบเดียหรือเขมร หรือแม้กระทั่งเกาหลีเหนือที่มีเด็กเกิดใกล้ๆ 1,000 คนต่อวัน คำนวณไปเรื่อยๆนะครับ 1,000 ถึง 2,000 birth ต่อวัน เช่นในประเทศอิตาลี เวเนซุเอลา ซีเรียก็มีการเกิดอยู่ในกลุ่มนี้ ซาอุดิอาระเบีย อังกฤษ โคลัมเบีย และประเทศไทยเรามีการเกิดอยู่ประมาณ 1,700 คนบวกลบ จำตัวเลขของไทยไว้นะครับ ประเทศที่มีการเกิดระหว่าง 2,000 ถึง 5,000 คนต่อวัน เช่นเยอรมัน ประเทศที่หลายคนไม่รู้จัก เช่นจาร์ดญี่ปุ่น แม้กระทั่งเกาะมาดากัสการ์ อิหร่าน โมซัมบิก อิรัก เวียดนาม และอัฟกานิสถานเป็นต้น ระหว่าง 5,000 ถึง 10,000 คน ก็จะมีประเทศเช่น บังกลาเทศ และฟิลิปปินส์จำนวนประเทศที่ผมเอ่ยจะน้อยลงเรื่อยๆ แต่คุณจะตกใจกับ 3 อันดับสุดท้าย ผมเริ่มตื่นเต้นมากขึ้นเรื่อยๆ ก่อนที่จะเฉลยอันดับหนึ่ง ตอนนี้เรามาดูระหว่าง 10,000 ถึง 20,000 birth ต่อวัน เช่น สหรัฐอเมริกา เอธิโอเปีย อินโดนีเซีย และปากีสถานที่มีคนเกิดวันละประมาณ 17,700 คน แล้วเรามาถึง 3 อันดับสุดท้ายที่มีเด็กเกิดมากที่สุดในโลก อันดับ 3 คือไนจีเรียมีเด็กเกิดถึง 22,200 กว่าคนต่อวัน คุณมีคำตอบในใจหรือยังครับ เพราะอันดับ 2 คือประเทศจีน ซึ่งมีเด็กเกิดวันละประมาณ 29,000 กว่าคน และสุดท้ายคือประเทศอินเดียที่กระโดดขึ้นไป double กับการเกิดในแต่ละวันของเด็กถึง 63,000 กว่าคน ถ้าคุณทายถูกปรบมือให้ตัวเองนะครับ แต่ถ้าคุณทายผิดผมจะให้ข้อมูลที่ Amazing มากกว่าจำตัวเลขประเทศไทยได้ไหมครับ มีเด็กเกิดประมาณ 1,700 คนบวกลบ แต่ในขณะเดียวกันมีผู้เสียชีวิตอยู่ประมาณ 1,600 คนบวกลบ หักลบกันแล้ว 100 ตกปีหนึ่งประมาณ 36,000 กว่ารายเท่านั้นเอง ประเทศจีนยิ่งแล้วไปใหญ่ มีประชากรเกิดประมาณ 29,000 กว่าคน แต่ในขณะเดียวกันมีการตายเกิดขึ้นทุกวันถึงประมาณ 30,000 คน ซึ่งมากกว่าการเกิด แต่ประเทศอินเดียคือสิ่งที่ผมจะวิเคราะห์วันนี้ จากการเกิดต่อวันถึง 63,000 กว่าราย แต่มีการตายเพียง 26,000 กว่ารายเท่านั้น นั่นหมายความว่ามีคนเกิดมากกว่าคนเสียชีวิตถึงเกือบ 60% เอามาหักลบกันแล้ว มีการเกิดมากกว่าการตายในประเทศอินเดียถึงวันละเกือบ 40,000 คน และนั่นคือตัวเลขประชากรที่เพิ่มขึ้นในประเทศอินเดียในแต่ละปีถึง 14 ล้านคนบวกลบ และหากตัวเลขยังเป็นอย่างนี้อยู่ ภายในไม่เกิน 5 ปีข้างหน้าประเทศอินเดียจะมีประชากรเพิ่มเท่ากับประชากรทั้งหมดของประเทศไทย เล็งเห็นอะไรไหมครับ ว่าในขณะที่ประชากรภาพรวมของโลกกำลังลดลง ประเทศอินเดียกำลังมีประชากรที่เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ นั่นหมายความว่าเป็นวัยทำงาน ซึ่งแม้ปัจจุบันก็มีวัยทำงานมากกว่าพันล้านคนอยู่แล้ว ท่านเห็นหรือยังครับ ว่าหากเราไม่เพิ่มการค้าการขายกับประเทศอินเดีย ที่มีประชากรมากกว่าประเทศเราถึง 20 เท่า แสดงว่าเรากำลังทำอะไรที่ผิดพลาดอย่างให้อภัยไม่ได้ And that's 1 minute with Ram. See you next time.